สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Growth Mindset นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะทุกคนเป็นช่องใหม่ของเรานะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆท่านเลย เราก็จะพามือใหม่หลายๆ คนมาเรียนรู้การใช้โปรแกรม streaming ที่หลายๆ คนที่เป็นมือใหม่อาจจะยังไม่ทราบค่ะ หลังจากที่เราเปิดบัญชีหุ้นแล้ว ล็อกอินเข้ามาในระบบแล้วเราจะเห็นหน้าเมนู sum แบบนี้นะคะ ถัดมาเมนู Watch ตรงนี้ค่ะ หลายๆ คนที่เพิ่งจะเปิดบัญชีมาจะยังไม่เห็นจำนวนหุ้นแบบนี้นะคะ ถ้าอยากจะเพิ่มเราสามารถมาที่โปรแกรมด้านขวามือตรงนี้ค่ะ Edit แล้วจะเห็นคำว่า Add อ่ะคลิกเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วเราก็ใส่ชื่อย่อหุ้นนั้นๆ เข้าไปได้เลยนะคะเราอยากจะดูหุ้นไทยตัวไหนนะ เราสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะอ่ะยกตัวอย่างอย่างตัวนี้ตัวย่อนะคะ จากนั้นเราก็กด save ทีนี้เราเลื่อนมาเราก็จะเห็นตัวนี้ที่เราเพิ่งจะเลือกเข้ามา ถ้าใครอยากจะเพิ่มเข้ามาอีกก็มากดที่เดิมค่ะ edit แล้วก็กดคำว่า add ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ชื่อย่อหุ้นนั้นๆ ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือแม้กระทั่งเป็นตัว ดี อาร์ ก็เช่นกันนะคะ หลายคนที่เคยดูจากช่องเดิมของเรามาที่เมนูตรงนี้ค่ะ เมนู Watch เช่นเดิมนะคะ แล้วก็ถัดมาคำว่า Set ตรงนี้เลื่อนหาคำว่า .dr ค่ะ เราก็จะเห็น ดี อาร์ หลากหลายตัวมากๆนะคะ ที่เราเคยอัปเดตพฤติกรรมราคาทรงกราฟกันบ่อยๆ เดี๋ยว วันถัดไปเราจะพาทุกคนมาอัปเดตกัน ดี อาร์ เหล่านี้เราก็สามารถจำตัวย่อแล้วก็ไป add ไว้บนหน้า Favorite แบบนี้ของเราได้เช่นเดียวกันค่ะจำไม่ได้ก็มาดูตรงนี้ได้เหมือนเดิม เลือก .dr นะคะนี่เลื่อนมาดูได้เลย และบางคนไม่ไม่ได้อยากจะดู ดี อาร์ อยากจะดูหุ้นใหญ่ๆ บนตลาดหุ้นไทย ห้าสิบ ตัว ก็เลือกคำว่า .set ห้าสิบ ตรงนี้ จากนั้นเราก็เลื่อนดูดูได้แบบนี้นะคะอ่าแล้วก็ถ้าใครอยากจะดูทรงกราฟจิ้มไปที่หุ้นนั้นๆนะคะ แล้วก็มาเมนูด้านล่าง Technical ตรงนี้ค่ะ Technical Chart นะคะ เราก็จะเห็นทรงกราฟแบบนี้ เราสามารถปรับสเกลด้านล่างเป็น ห้า ปี ปรับตรงนี้เป็น หนึ่ง เดือนเหมือนที่เราอัปเดตบนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือจะปรับเป็น หนึ่ง วัน หนึ่ง แท่งเทียนเท่ากับ หนึ่ง วันแบบนี้ย่อขยายได้เช่นเดียวกัน อยากตีเส้นแนวรับแนวต้านเบื้องต้นมาด้านซ้ายมือตรงนี้กดไปครั้งหนึ่งแล้วก็คลิกค่ะ แล้วก็ลากแบบนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าเราอยู่หน้านี้เราอยากจะกลับมาหน้าเดิม เราก็มาที่หน้า Real Time ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ streaming ตัวอย่างที่พาทุกคนมาดู แล้วก็จะพาทุกคนมาดูตรงนี้ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น portfolio ของเรานะคะ ตัวนี้เราเปิดมาเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนได้ดูกันมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน หลายคนถามว่าเราสามารถซื้อหุ้นได้ตั้งแต่กี่หุ้นเป็นต้นไป หนึ่งร้อย หุ้นหรือเปล่าจำเป็นไหม เราสามารถซื้อขายได้ตั้งแต่ หนึ่ง หุ้นขึ้นไปค่ะ อยากซื้อกด buy อยากขายกด sell ตรงนี้นะคะ ค่อยๆกดดูได้ ถ้าเรามีหุ้นอยู่ เราก็สามารถใส่จำนวนหุ้นนั้นๆได้เลย แต่ถ้าเรายังไม่มีเราอยากจะซื้อ เราก็มากด buy ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ใส่จำนวนหุ้นที่เราจะซื้อได้ตั้งแต่ หนึ่ง หุ้นขึ้นไปนะคะอ่าอันนี้ราคารหัสพินที่เราตั้งเอาไว้ หก หลักนะคะ จากนั้นเราก็กด buy ได้เลย กด buy แบบนี้นะคะเขาก็จะขึ้นมาให้เราตรวจสอบว่าเราซื้อขายหุ้นถูกต้องตามนี้หรือเปล่า ถ้าถูกต้องก็กด confirm ถ้าไม่ถูกต้องก็กด cancel แบบนี้ได้ อยากจะขายก็ขายได้เช่นเดียวกัน หลายคนบอกว่ามันได้ด้วยเหรอ ไม่ถึง หนึ่งร้อย หุ้นที่เรียนมาคือ หนึ่งร้อย หุ้น อ่า มาดูที่เมนู portfolio ของเราค่ะ นี่ตอนนี้ที่เราซื้อเอาไว้เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือ แปด หุ้นนะคะ ตอนที่เขาย่อลงมา เราซื้อไว้เป็นตัวอย่าง บัญชีนี้เราเอาไว้เป็นบัญชีตัวอย่างมาให้กับทุกคนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ตอนนี้เราก็มีกำไรอยู่นิดนึงนะคะ แต่ถ้าเราซื้อแล้วยังไม่ match ค่ะ เขาก็จะมารออยู่ตรงหน้าออเดอร์ตรงนี้ แล้วก็ยอด sum ที่เราซื้อขายในแต่ละวัน ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ เราเสียค่าธรรมเนียมไปเท่าไหร่อะไรแบบนี้ เราสามารถมาเช็คตรงนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นเมนูเบื้องต้นพาทุกคนมาดูนะคะ เดี๋ยววันต่อๆไปเราจะทยอยทำคลิป นอกจากการอัปเดตทรงกราฟพฤติกรรมราคาแล้วเราก็จะนำข้อมูลข่าวสารต่างๆ รวมถึงวิธีการปรับ mindset ในการลงทุนในแบบฉบับของเรา หนังสือต่างๆ ในการลงทุนในการพัฒนาทักษะความรู้พัฒนาตัวเองมาฝากทุกๆคนค่ะ และก็ฝากทุกคนค่ะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องใหม่ของเราด้วยนะคะ